สวัสดีครับวันนี้มาทดลองทำ แพนเค้กครับแป้งสำเร็จรูปนะครับตราอิมพีเรียลนะครับ อยากกินแพนเค้กก็เลยต้องซื้อลองมาทำดูครับ ใช้แป้งไม่ได้ใช้หมดนะครับ1กล่องเนี้ยผมใช้แค่150กรัมนะครับ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็นมครับตามที่เขาเขียนบอก <laughs> ใช้นมจืดรมนี้ครับ ว้าวไข่ไก่1ฟองก็ถือว่าน้ำเยอะแล้วนะครับ ตอกไข่ใส่แป้งนะครับ แป้งเขาสำเร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรมาก ทำตามขั้นตอนที่เขาเขียนไว้ครับ ไปก็ใส่นมครับ ไม่มีสูตรนะครับกะเอา ลองแค่นี้ก่อนนะครับตีแป้งก่อน ใช้ช้อนตีเลยนะครับ ใส่นม ผมว่าน่าจะเพิ่มนมอีกลองตีดูก่อนครับ เพิ่มนมอีกหน่อยนึง โอเคครับประมาณนี้ ตีแป้งไปเรื่อยๆนะ ให้แป้งเขาละลายเนียนไป ผมว่าเหลวไปหรือเปล่า ไม่เคยทำนะครับครั้งแรกเลยครับ ต้องลองประมาณนี้ก่อน ลองประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพักแป้งไว้15นาทีนะครับเผื่อแป้งมันจะละลายมาตีใหม่ เอาแค่นี้ก่อนนะครับพักไว้ก่อนพักไว้15นาทีมาตีใหม่
15 นาทีผ่านไปถือว่าใช้ได้ครับแป้งฟูขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็มาตั้งกระทะทาน้ำมันครับ ทาน้ำมันในกระทะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาติดนะครับทำการทอดเลยนะครับ ไฟต้อง ร้อนพอดีครับไม่ต้องร้อนมาก เดี๋ยวไหม้ครับ ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาลองทำนะครับ แพนเค้กสำเร็จรูปนะครับ มันง่ายดีครับ เราไม่ต้องซื้อแป้งมาผสม <laughs> ผงฟูผงอะไรต่างๆน้ำตาล ผสมเองครับ เนี่ยทอดไปได้ครั้งแรกครับ ไฟแรงไปหน่อยไหม้เลยนะครับ ลืมเลย ครั้งที่สองนะครับ ใช้ได้ ฟูได้ครับ ฟูใช้ได้ครับ สุกนะครับเนี่ยก็สุกแล้ว ไม่ต้องทาน้ำมัน ผมทอดอย่างนี้เลย ทาครั้งแรกเองครั้งเดียว ครั้งที่สามมา ไฟลดอ่อนหน่อยเหลืองฟูขึ้นมาเยอะเลยครับ ฟูสวยใช้ได้ครับ ครั้งแรกได้แค่นี้ครั้งต่อไปอาจจะดีกว่านี้ครับ นุ่มดีครับ นุ่มๆฟูๆขึ้นนะครับ เป็นอันว่า ใช้ได้ ต่อไปก็จะได้ทำกินสบายใจครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ จัดจาน ตัดแต่งให้เสมอครับ บางอันก็ใหญ่ บางอันก็เล็กไม่เท่ากันนะครับ บ๊ายบายครับ จบแล้ว